วิญญาณที่รอคอย ทุกสิ่งบนโลกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ ทุกลมหายใจ ทุกความเจ็บปวด ทุกความรัก ล้วนมีเหตุและผลที่ผูกพันข้ามภพชาติ เวรกรรมที่ก่อไว้ ย่อมตามติดไม่ว่าวิญญาณนั้น จะเวียนว่ายไปกี่ครั้งก็ตาม หลายร้อยปีก่อน ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำ มีหญิงสาวชื่อศรีประภา กับชายหนุ่มชื่อเดชา ทั้งคู่รักกันมั่น แต่ชะตากลับโหดร้าย เดชาถูกครอบครัวบังคับให้แต่งงานกับหญิงอื่น ศรีประภาจึงตรอมใจ และจบชีวิตลงด้วยน้ำตา ก่อนตาย เธอสาปแช่งว่า หากมีภพหน้า ขอให้เราได้พบกันอีก แต่หากเจ้าทอดทิ้งข้าอีกครั้ง วิญญาณนี้จักไม่ยอมปลดปล่อยตนไป หลายชั่วอายุคนต่อมา เดชาเกิดใหม่เป็นก้องภพ ชายหนุ่มนักธุรกิจผู้มั่งคั่งโดยไม่รู้เลยว่า เคยมีพันธะเวรกรรมผูกอยู่กับใครบางคน จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาย้ายเข้าบ้านเก่าหลังหนึ่ง ที่ได้มาจากการประมูล บ้านนั้นทรุดโทรมแต่เต็มไปด้วยบรรยากาศแปลกประหลาด ยามค่ำคืน ก้องภพมักได้ยินเสียงผู้หญิงสะอื้นอยู่ปลายเตียง บางคืน เห็นเงาหญิงสาวในชุดไทยเก่ายืนอยู่ตรงมุมห้อง สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธเกลียด เธอกระซิบเบาๆว่า เจ้าจำข้าไม่ได้หรือ ข้ารอเจ้ามานานแสนนาน วิญญาณศรีประภาไม่เคยไปผุดไปเกิด เธอรอเพียงการกลับมาของคนรัก แต่ความรักที่ผูกพันก็กลายเป็นโซ่ตรวนแห่งเวรกรรม ทุกครั้งที่ก้องภพเริ่มสนิทกับหญิงใด หญิงคนนั้นมักประสบอุบัติเหตุหรือป่วยกระทันหัน ราวกับมีเงามืดเล่นงาน เพราะวิญญาณเฝ้ามองด้วยความหวงแหน ไม่มีใครจะแย่งเจ้าไปจากข้าได้อีก เมื่อก้องภพเริ่มค้นคว้า จึงพบหลักฐานเก่าในบ้าน เป็นแหวนทองโบราณคู่หนึ่ง สลักชื่อ ศรีประภา เดชา เขาจึงเริ่มจำอดีตชาติได้ทีละน้อย ความรู้สึกผิดและเวรกรรมถาโถมเข้ามา พระเกจิรูปหนึ่งเตือนว่า มีเพียงการให้อภัยเท่านั้น ที่จะปลดปล่อยนางไปได้ แต่ถ้าเจ้าทอดทิ้งนางอีกครั้ง เจ้าจะต้องอยู่ร่วมทุกข์กับวิญญาณนั้นไปชั่วกาล คืนสุดท้าย ก้องภพนั่งอยู่กลางห้อง เฝ้ารอการปรากฏตัวของนาง เขาพนมมือขอโทษด้วยน้ำตา ร่างหญิงสาวค่อยๆปรากฏขึ้น ดวงตาแดงฉานเต็มไปด้วยน้ำตา แต่แทนที่จะยอมปล่อย เธอกลับกรีดร้อง ข้าไม่ต้องการคำขอโทษ ข้าต้องการเจ้า จะอยู่หรือตาย เจ้าก็เป็นของข้า เสียงกรีดร้องนั้นดังสะท้อนจนทั้งบ้านสั่นสะเทือน แสงไฟดับลงสนิท เช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อนร่วมงานพบเพียงบ้านว่างเปล่า และแหวนทองวางอยู่กลางพื้น ปราศจากร่องรอยของก้องภพ มีเพียงคำเล่าขานว่า ใครก็ตามที่เข้าไปในบ้านนั้น มักได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนเธอยังคงเฝ้ารอ การกลับมาของคนรัก ที่ไม่มีวันปลดปล่อย